อ่ะ
อ่ะเก้าครับมาร่วมงานวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นการแบบเปิดตัวแบบสิทธิพิเศษนะคะ สิทธิประโยชน์แบบใหม่นะคะ
อืม
ที่ขยายความแบบคุ้มค่ามากกว่าเดิมของบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันนะคะ คือตอนแรกเนี่ยจากเขาจะแบบว่าได้ส่วนลดนะคะ สูงสุด 10%แล้วได้คะแนนเพิ่มอีกนะคะ ถึง 4 เท่านะคะ ก็โหรอบนี้คือเขาขยายมาเป็นร้านค้าข้างนอกนะคะ ที่ไม่ใช่แค่แบบกลุ่มเซ็นทรัลรีเทลนะคะ เป็นแบบเครือของเซ็นทรัลพัฒนาต่างๆนะคะ ที่เข้าร่วมรายการแบบ 500 กว่าแบรนด์ชั้นนำนะคะ แล้วก็มีร้านค้าอีกเยอะมากๆในกลุ่มของเซ็นทรัลทั่วประเทศด้วยก็เรียกว่าแบบเป็นบัตรที่ใช้แล้วคุ้มมากกว่าเดิมอีกจากที่แบบช็อปคุ้มมากๆแล้ว จากตอนนี้ก็คือคุ้มกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเก้าเราเป็นสายชอบอะไรแฟชั่น beauty gadget หรืออะไรไงไหม
คือเก้าอ่ะช็อปหมดเลยจริงๆคือด้วยความแบบว่าเราเป็นคนแบบ
อ๋อ
อยู่ทำงานตรงเนี้ยเราต้องอัปเดตเทรนด์แฟชั่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก gadget พวกแบบ พวก beauty อะไรเราก็ต้องดูแลตัวเองความสวยความงามนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการกินด้วยที่ต้องให้รางวัลตัวเองในการแบบสุขภาพจิตเราต้องดีด้วยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งแบบต้องออกกำลังกายอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลายด้านมากมันก็เลยเลือกไม่ถูกว่าเอ๊ะเราจะเลือกทางไหนดีเลย
อย่างใกล้แบบวันแม่แล้วด้วยเนาะเราอาจจะแบบมีแบบสายชอบแบบพาคุณแม่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ใช่จริงๆสายช็อปคือห้ามพลาดนะคะสำหรับแบบถ้าใครยังไม่มีของขวัญให้คุณแม่นะคะ จริงๆมันก็ใกล้ใกล้วันแล้วเนาะก็มาช้อปปิ้งกันได้ค่ะ ถ้าใครยังไม่สมัครก็รีบสมัครเลยค่ะ
สิทธิประโยชน์เยอะแน่น
ใช่แน่นมากๆแล้วก็ขยายยิ่งกว่าเดิม
อ่ะอยากให้เก้าฝากหน่อยครับสำหรับ วันนี้ครับ
ค่ะก็ฝากนะคะเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันนะคะเขาขยายสิทธิประโยชน์มากมายนะคะ คุ้มกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนเมืองแล้วก็คนทั่วไปจริงๆค่ะก็อยากให้มาลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกันนะคะ
ช่วงนี้สวยเนาะออกกำลังกายเราสายแบบ
ค่ะ
beauty healthy ไปเลยเออยังไงบ้างครับมันยังไงการออกกำลังกายของเราออกกำลังกายช่วงนี้เห็นแบบฟิต
ค่ะ มันยังไงทำไม ใช่ใช่ค่ะ ก็มีออกกำลังกายทั้งพิลาทิสแล้วก็ฟิตเนสด้วยอะค่ะ ก็เรียกว่ามันเรียกว่ามันเสพติดไปแล้วแหละ คือมันถ้าหยุดปุ๊บเนี่ยมันจะแบบร่างกายมันเพลแล้วไง
อืม
ก็จะไม่มีแรงฮึบที่จะกลับมาออกกำลังกายต่อก็เลยต้องแบบ maintain ตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ระดับมันอยู่ที่ตรงไหนอะไรความพอใจในรูปร่างหุ่นของเราก้าวก็แบบ perfect แล้วนะ
จริงๆ คือก้าวโอเคกับหุ่นตัวเองค่ะ คือพอใจมากๆแล้ว แล้วก็แค่รู้สึกว่าเวลาไปออกกำลังกายเนี่ย มันทำให้เรา active มากขึ้น เราสดใสเราร่าเริงมากขึ้นเพราะก้าวเป็นคนแบบ เหนื่อย <laughs> คนแบบอยู่ชอบอยู่บ้านแล้วแบบ
เออ
เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มี energy แต่เวลาออกกำลังกายเสร็จปุ๊บมันพอมันรู้สึกได้ active มันรู้สึกได้แบบ
อ๋อ
มีแรงในการไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตั้งเป้าอะไรไหมว่ามันต้องขนาดไหนอะไรไงกับการออกกำลังกายของเราก้าว
ไม่ค่ะแค่ maintain ให้ตัวเองแบบสุขภาพจิตดีก็พอแล้วค่ะ
อืมช่วงนี้ก็ดีเนาะ
ดีค่ะ
หลังจากที่สัมภาษณ์ไปเมื่อวานยังไง
ค่ะ
ไดเรกมันมีไหมสายฝอกเรา
ไม่มี <laughs> <laughs> ตัดจบ
ตัดบทเลยใช่ไหมตัดบทเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยอ่ะเออไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เออ นึกว่าพอเออออกสื่อไปแล้วนะจะมีแบบอะไรมาให้เราแบบได้เลือกหรือแบบเออ
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีไม่เป็นไรค่ะก็อย่างเงี้ยแหละค่ะดีแล้ว
เออแต่เป้าเราก็คือยังฝอเนาะ
ไอ้นะ
ยังสายฝออยู่
ไม่หนูอย่าไปหนูบอกแล้วว่าอย่าตั้งเป้าตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วไม่ตั้งเป้าหมายถึงว่า
เอาเหรอ แต่เดี๋ยวมันไม่มี
เราอย่าไปโฟกัสว่าเป็นชาติไหน หมายถึงว่าเราอย่าไปโฟกัสเพราะว่าถ้าเราโฟกัสปุ๊บเนี่ยใจเราเนี่ยมันจะแบบเป็นแรงดึงดูดอะเหมือนอารมณ์แบบว่าต้องคนนี้ดิต้องเป็นอย่างนี้ดิอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เราอย่าไปโฟกัสเพราะเราใกล้30แล้วเราจะไปโฟกัสแบบนั้นไม่ได้เราอย่าไปเลือกมาก
<laughs> มันจะ เออ เออ เออก็คือปล่อยไป
ก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่คือคนที่เข้ามาก้าวมันต้องแบบเออชัดเจนอะไรขนาดไหนเพราะหลายคนก็ยังรุ้นเรื่องความรักของเราอะไรอย่างนี้
โอ้ยหนูก็ว่าเรื่อยๆแหละว่าเออถ้ามาแล้วเข้ากันได้พูดคุยกันได้เข้ากันได้พูดคุยกันได้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือ32ก็เหมือนเดิมแหละ
เหมือนเดิมแหละ
เออตอนนี้ยังไงครอบครัวเพื่อนอะไรมีแบบเชียร์เรื่องแบบความรักของเรา
ไม่มีเวลานอนแล้วไม่มีเวลาไปเจอเพื่อนด้วยพี่
เหรอ
เออ
เออ
เดือนนี้แน่นค่ะเพราะว่าเร่งถ่ายละครให้มันจบเพราะว่าละครจะ
อืม
on air กับน้องดิวแล้วตอน ปลายกันยานี้
กันยานี้
แล้วมันเหลืออีกหลายคิวเขาก็เลยแบบอัดแบบวันหนึ่งก็คือเกิน4 ทุ่มอ่ะ5 ทุ่มเที่ยงคืนบ้างอะไรเงี้ยเขารีบอัดให้มันจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือยังไงพอถ่ายกับพี่ดงพี่ดิวอะไรบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างเอ่ยก้าว
ก็ตลกค่ะสนุกเพราะว่าพอได้ไปอยู่กับน้องๆ
ตลก
<laughs> เรียกว่าน้องๆน้องๆจริงๆคือ
น้องๆน้องๆจริงๆเออ
มันเป็นเด็กวัยรุ่นอะเนาะความร่าเริงความสดใสอย่างเงี้ยมันแบบเออมันรู้สึกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้องเขาก็จะชวนเล่นกันแบบเล่น
อ่า
TikTok บ้างคุยเรื่องนู่นนี่นั่นของกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบสนุกค่ะกองนี้สนุก
เออ อืม เออหลายคนก็แบบอยากดูเรื่องนี้เป็นการแบบพลิกบทบาทของเก้าแล้วก็แบบกับพี่ใหม่ช่องใหม่ด้วยกับดิวแฟนคลับเยอะด้วยเรายังไงบ้างครับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ หนูดีใจนะถ้าแบบมีคนแบบ
รอดู
อยากดูรอดูเพราะว่ามันก็คือผลงานที่เราก็ตั้งใจเล่นเนาะแล้วน้องก็ตั้งใจด้วยนะคะคือมันเป็นแบบเหมือนกันแบบท้าทายบทบาทใหม่ๆสำหรับน้องใหม่ด้วยอะไรเงี้ยน้องดิวก็คือแบบเรียกว่ามันเป็นบทบาทที่ดิวไม่เคยได้รับเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากแบบอยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจน้องค่ะ
อืม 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 จบจากนี้มีต่ออีกไหมครับของเรา
มีค่ะมีค่ะแต่ว่าขออุบไว้ก่อน
เป็นอะไรบทบาทใหม่ภาพยนตร์หรือซีรีส์หรือ
ก็เป็นบทบาทใหม่ที่โตขึ้นค่ะก็เดี๋ยวดูค่ะว่าเป็นทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออคือช่วงนี้ก็งานก้าวค่อนข้างจะรุมทั้งอีเวนต์ก็แบบมีค่อนข้างบ่อยละครอะไรก็ต่อเนื่องเออมูเตนี่ยังไงลูกมูเต
ค่ะ สาธุสาธุ หนูอยากมูมากเลยหนูไม่มีเวลาไปมูเลยอ่ะมีแนะนำไหมอะทุกคน
จริงเหรอ <laughs> ไปสายมู
มีใครแนะนำไหมคะอยากมูงานค่ะ
เออ เออ ที่จริงถ้าเรามีความเชื่อเรื่องมูว่าเออมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนของเก้า
ก็เชื่อนะเพราะว่าเราอยู่ด้วยความเชื่อ
อืม อืมเนาะ
<laughs> ถ้าเราไม่มีความเชื่อหรือการดูดวงเป็นการแบบพึ่งพาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเนี่ยมันลำบากและยิ่งโตเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าการดูดวงเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นการให้กำลังใจตัวเอง
เออ อืม เออ อืม
การนวดด้วย
จ้ะ เก้าค่อนข้างจะเชื่อเลยดูจากแบบที่พูดออกมาเรื่อง
ค่ะ คือ เก้าอ่ะไม่ค่อยได้ไปมูแต่ว่าก็จะแบบเน้นสวดมนต์ <laughs> หน้าตาอาจจะดูไม่ได้แบบสวดมนต์
สวดมนต์
พูดไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีคนแบบโอ๊ยดูคลิปแล้วคอมเมนต์แบบเก้าสวดมนต์หรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราพูดไว้ก่อนพูดกันไว้ก่อนว่าสวดมนต์สวดมนต์ขอพรพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามูก็ไม่ค่อยได้ไปมูค่ะแต่ว่าถ้าใครมีที่แนะนำก็ส่งมาได้
ไม่ถามเพื่อนๆแก๊งในวงการบันเทิงดาราเราเออมีมูกันเต็มไปหมดเลย
ไม่มีเพื่อนไง
ทำไมอ่ะ
จบยัง
เธอต้องมีสิ
ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะแล้วก็แบบบางทีเราก็ชอบอยู่บ้านดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยได้แบบถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเรา หรือมันแอบก็ไม่รู้มันอาจจะไปมูแล้วมันไม่ได้ถ่ายรูปลง
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแบบมีการร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนกระจายข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยแบบหล่อพงหล่อพระหรือว่า ไถ่ชีวิตวัวกระบืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปเราก็จะร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวถ้าไปมูจริงก็จะมีภาพแบบให้เห็นสถานที่กันเนาะ
หนูก็ไม่กล้าลงไงเดี๋ยวลงเดี๋ยวก็จะหาว่าเออเก้าอวดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีลงได้ เออลงได้
ลงได้ใช่ปะโอเคพูดแล้วนะ
ลง โอเค ขอบคุณเก้าครับขอบคุณกับลูกไอถ่ายรูปนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะมาแล้วลูกมา